เวลามีประจำเดือนเนี่ยจะปวดท้องมากเลยค่ะ
อืม
ปวดแบบขาไม่มีแรงเลยจะต้องกินยาทุกๆเดือน
ครับ
ยาถ้าเกิดเป็นยาแก้ปวดประจำเดือนโดยเฉพาะมันก็จะไม่หายค่ะ มันจะต้องเป็นกินยาพารา2
อืม
เม็ดทุกๆเดือน
ทุกเดือนเลยนะฮะ
ทุกเดือนค่ะมันจะปวดมากเลยไม่รู้มันเป็นอะไรค่ะ
การปวดประจำเดือนของสาวๆนะครับเกิดเนื่องจากมดลูกมีการบีบรัดตัวรุนแรงครับเวลามดลูกบีบรัดตัวรุนแรงเนี่ยมันทำให้เลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อมดลูกเนี่ยลดลงกล้ามเนื้อมดลูกก็จะขาดออกซิเจนมันก็จะเกิดอาการปวดดังกล่าวอาการปวดดังนั้นจะปวดตรงกลางท้องน้อยปวดเหมือนมีอะไรมาบีบครับปวดแล้วก็คลายปวดแล้วก็คลายบางคนอาจจะมีการปวดศีรษะท้องเสียอะไรต่างๆตามมาด้วยทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะว่าในเวลาที่มีประจำเดือนผู้หญิงนั่นน่ะเยื่อบุโพรงมดลูกมันจะหลุดลอกมาเป็นเลือดประจำเดือนในเยื่อบุโพรงมดลูกดังกล่าวมันมีสารชนิดหนึ่งเราเรียกว่าโพรสตาแกลนดินสารตัวนี้เนี่ยมันออกมาแล้วเนี่ยมันก็จะไปทำให้มดลูกมีการบีบตัวการรับประทานยาเฉพาะที่เขาบอกที่ตะกี้ถามว่าเฉพาะก็คือยาไปต่อต้านสารตัวนี้แต่ขณะเดียวกันเนี่ยบางทีมันไม่ได้ต่อต้านได้เต็ม 100% มันก็อาจจะต้องกินยาเสริมเข้าไปอันได้แก่ยาคลายกล้ามเนื้อมดลูกหรือยาพวกพาราเซตามอลดังกล่าวซึ่งก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาครับทีนี้วิธีการที่จะแก้ไขและป้องกัน ถ้าผู้หญิงทุกคนนะครับในวัยสาวๆหรือวัยไหนก็ตามมีการออกกำลังกายเป็นประจำสม่ำเสมอครับถ้าออกกำลังกายเป็นประจำสม่ำเสมอเมื่อออกกำลังกายได้ที่แล้วมันจะหลั่งสารที่เรียกว่าเอนดอร์ฟินออกมาเหมือนหนุ่มๆสาวๆเขามีสัมพันธ์รักกันแล้วก็มีความสุขไอสารเอนดอร์ฟินที่หลั่งออกมาเวลามี การออกกำลังกายเนี่ยมันจะเหมือนมอร์ฟีนครับมันก็จะเป็นการแก้ปวดได้ทั่วตัวไม่ว่าปวดประจำเดือนปวดศีรษะหรือปวดอะไรถึงบอกว่าถ้าผู้หญิงปวดประจำเดือนวิธีการแก้ไขที่ดีที่สุดคือการออกกำลังกายเป็นประจำสม่ำเสมอไม่ต้องไปหาคุณหมอให้เสียเงินไม่ต้องไปกินยากินอะไรต่างๆให้เสี่ยงอันตรายครับเพราะว่าการออกกำลังกายนอกจากประโยชน์นี้แล้วยังมีประโยชน์เรื่องอื่นอีกมากมายมหาศาลและสิ่งหลายสิ่งที่บางครั้งเนี่ยผู้หญิงลืมออกกำลังกายไปก็คือการออกกำลังกายของกล้ามเนื้อในอุ้งเชิงกรานซึ่งหลายรายมาพูดว่านี่คุณหมอพูดอะไรเรื่องนี้เป็นเรื่องไม่ดีเป็นเรื่องเฉพาะผู้หญิงที่จะไปมีความสุขทางด้านมีความสัมพันธ์แท้ที่จริงแล้วกล้ามเนื้อนะครับของโดยรอบช่องคลอดหรืออุ้งเชิงกรานนั้นมันก็เป็นกล้ามเนื้อหนึ่งของร่างกายเราถ้าเราออกกำลังกายกล้ามเนื้ออื่นได้ทำไมกล้ามเนื้อนี้เราจะไม่ออกโดยการขมิบก้นนะครับสักวันละ50ที100ทีเป็นประจำสม่ำเสมอก็จะทำให้เลือดมันไหลเวียนดีเมื่อเลือดไหลเวียนดีมันก็จะไม่ไปคั่งที่มดลูกมากเมื่อไม่คั่งมากอาการปวดก็จะลดลงไปด้วยเห็นไหมครับทุกอย่างเนี่ยต้องออกกายบริหารเท่านั้น
ค่ะ แล้วปวดมากขนาดอย่างนี้ทุกเดือนนี่จริงๆถือว่าปกติหรือไม่ปกติคะอาจารย์
คือถ้าเกิดปวดมากจริงๆนะครับก็อยากจะเรียนว่าทางการแพทย์ยังมีวิธีการรักษาการปวดประจำเดือนส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นในรอบเดือนที่มีการตกไข่ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าแต่งงานแล้วและยังไม่พร้อมที่จะมีบุตรการให้ยาเม็ดคุมกำเนิดไปรับประทานเนี่ยนะครับก็จะทำให้รอบเดือนนั้นไม่มีการตกไข่และเลือดประจำเดือนที่ออกมานั้นก็เป็นเลือดประจำเดือนที่น้อยกว่าปกติโดยเฉพาะยาเม็ดคุมกำเนิดที่เป็นชนิดเม็ดรวมที่มีปริมาณฮอร์โมนต่ำเนี่ยนะครับจะทำให้ประจำเดือนออกมาน้อยลงการปวดประจำเดือนก็ลดลงนะครับสาวๆรับประทานได้ไหมได้ครับแต่บางครั้งเนี่ยผมต้องเขียนใบรับรองแพทย์ไปให้ด้วย <laughs> ว่าลูกเอาไปให้แม่เขาดูด้วยนะว่าหมอสั่งอย่างนี้นะครับก็บางทีเนี่ยเพราะบางทีผู้ใหญ่เห็นเด็กๆวัยรุ่นรับประทานยาเม็ดคุมกำเนิดก็ดันไปคิดในแง่ร้ายนะครับว่าเด็กๆเขาไปคิดเรื่องโน้นเรื่องนี้ความจริงแล้วก็สามารถใช้รักษาอาการปวดประจำเดือนได้ในบางรายที่พวก hardcore นะครับพวกรักษายากอย่างเงี้ยเราก็รักษาพวกนี้ครับ
ค่ะ